ไง ชึบ ต้อง300กระโดดลงไม่ได้เหรอตรงเนี้ย โอเค โอ้ยตกไปไหมเนี่ย ไม่ตกมั้ง เขาคงไม่ทำมาให้ตก ผมได้ของแล้วไป กลับกันดีกว่า แล้วคุณป้าตรงนี้อะที่เขาตายตรงนี้เขา drop ของปะ drop สินี่ไง ไม่มี โอเค ไปแล้วครับ ปาบ กลับมาว่าค้า พ่อค้าผมมาแล้ว
Hello, stranger.
Hello Stranger
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
ไปดิ โอ้เรามีเงิน19,000นี่หรือเปล่า machine gun ที่เขา
Why not try your hand at a new gun, stranger?
อันนี้กันสเต จ
Might save your life.
อยากได้วะทุกคน อ๋อเป็นปืนลูกซองเหรอ น่าจะใช่นะ อารมณ์เหมือนลูกซองเนี่ย มันใส่ลูกได้แค่3ป่ะ หรือว่าผมอ่านผิดวะ แต่ยาเราก็อยากได้ เอายาดีกว่า
I don't always have this in stock, stranger.
I don't know มีอะไรขายไหม ไม่มีอะไรขายเลย โอเค
A well-tuned weapon, come back any time.
แต่ผมจำได้ว่าข้างในนี้มันมีตู้ ใช่ปะ นี่ไง เรามีกุญแจ เราสามารถไปเปิดตู้ได้หรือเปล่า โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวนะ เราเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เราเข้าไปได้แล้วดิ นี่ไง ไขไปเลย 1อัน เผื่อไม่ได้กลับมา โอ้ หน้ากาก โอ้ ใส่เพชรได้3อันเดี๋ยว โอเค ตาย หาเพชรตายเลย <laughs> ขออนุญาตดูของครับ เรามีเพชร4อัน เราจะใส่อย่างเดียวเลยไหมเนี่ย แล้วก็เสียดายว่ะ มันน่าจะ ถ้าเราใส่ใช่ปะลองใส่ดิ ขอลองใส่ก่อน ไม่ใช่เด ถ้าเราใส่ ได้แค่19,000เองเหรอ มัน อ๋อ มันบวก3,000 3,000 3,000เหรอ ได้แค่1.4เหรอ มันสามารถดูยังไงวะ ว่า จะใช้เพชรอะไรยังไง ชิป อ๋อ นี่ไง โอ้ มันมีลายสีนี่นา ถ้าใส่คนละสีมันจะแพง อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นเรา ยังไม่ขายดีกว่า เก็บไว้ก่อน
Why not treat yourself, mate?
ขอให้คุณโชคดี ขอบคุณครับ ไม่เคยโชคดีสักที ปืนก็จะหมดอีกแล้ว เรามียา1อัน เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว ผมเพิ่งเห็นว่าเรามียานี้ด้วย โอ้โห รวมเลย กินแล้วเลือดเพิ่มเยอะด้วย แจ๋วดิ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ มีดมันกี่ช่องเนี่ย โอ้ เรามีดไปใช้นู่นหมดแล้วเหรอ โอ้โห ตายห่า มีดมัน3ช่องว่ะ งั้นเอานี่ โอ้ย กดผิด แหม มีดมัน3ช่องเนี่ย ลืม <laughs> นี่ไง ทำไงเอ่ย กด E A D E Q อ๋อ ยังไงวะ เราต้องเปลี่ยนด้านไหนเนี่ย อย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็หันปั๊บ ใช่ไหม อ้าว ถูก สวย หมุน หมุน เอาละ
<laughs> Gun rhymes with fun for a reason, stranger.
เอาละ โหลดเซฟมาทุกคน อุ้ย อ้าว วัยรุ่น นี่ ชักแม็กรอ เราจะ ขยับ เอาเขาเดินว่ะ ว้าได้ก็เลย ไปไหนอยู่นี่เว้ยเอาโหดีไม่ไป มีอยู่ตรงนี้อีกเอาตัวนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง นี่เตะโอ้ยมีกับดักตรงนี้สวยอ๋อคุณป้าโอ้ย ไอ้ยาเอาเจ้ามาสิ เอ้าอุ้ยอีสะท้อนครับสะท้อน damage รอมา ดูดิเดิน เรียบร้อยโดนแพ็คคู่ไหมไม่โดนแพ็คคู่อ่ะทุกคน มาดิมาดิ ไอ้ หลบครับจุกหลบไปดิฟักมาใหม่ดิเก่งจริงก็ฟักมาเก่งจริงก็ฟักมาแค่นั้นแหละมาดิโอ้ยเขาโดนทีเดียวเลย วิ่งมา มา เอ้าไม่โดนวะ ไม่โดนกับดัก อันแน่ ไอ้ชู ยังเว้ยยังเว้ย ไอ้จื้อ ไอ้จื้อ โอ้ โอ้ฟันว่าวแล้วอย่างนี้สบายใจแล้วมาเราล่อคุณป้าเราจะล่อคุณป้ามาโดยกับดัก เอ้ยมาดิเอาให้ตรงเอาให้ตรงมันจะได้ไม่เปลืองของมาดิ มาดิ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  โอ้ย โอ้คุณป้าเขาฉลาด ฉลาดเป็นโกด ฉลาดจริงๆโอเต็ดโอเต็ดนี่อย่าไปดิโอเต็ด <laughs> เรียบร้อย การพาวเดอร์โอเค โอ้โห เขาไม่เหยียบกับดักหรอคุณป้าหรือว่าคุณป้าเขาเป็นคนวางว่าเขาเลยรู้ว่ามีกับดักตรงนี้ อ๋อมีเพชรอยู่อ้าว ข้างหน้าเหรอ ได้ยินเสียงเมื่อกี้เอ๊ะตรงไหนวะอ๋อนี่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 ป้า โอ้สีม่วง ลูกซองฉันจะหมดแล้ว ไม่มีของอะไรแล้วเหรอโอ้โหของน้อยมากอ๋อตรงนี้มีช่อง ไม่เคยผิดหวังอุ๊ย สวย โอเคโอ้นี่ไงของ โอ้ซับไฟ เออเฮ้อแป๊บหนึ่ง ไปได้ของก่อนคิว ภาพ ลูกกระสุน อันนี้ลูกกระสุนสไนเหรอ โอเค งั้นเราฝากสไนมาแป๊บนึง เอ้า มันสามารถซ่อมได้เลยเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร โอเค มันขึ้นว่ารี อ๋อ แผล อ๋อ ไม่ใช่นี่ดีกว่า โอเค แป๊บนึงนะ มันมีลูกอยู่อะ สไนเราอะ มันจะได้ประหยัดช่อง จับ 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 โอเค โอเค เราขาดกันพาวเดอร์อีกหนึ่งอันปะ จะคราฟลูกซองได้ เนี่ยจริงด้วย โอเค อันนี้ คราฟลูกสไน เก็บก่อนดีกว่า สไนคงยังไม่ค่อยได้ใช้ มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมี ตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม โอเค ตึ๊บ โอเค ไป ลุยต่อ เสียงอีกา มีไหม เอาว่ะ โดดมาทุกคน โอ้ เรียบร้อย ความสามารถเราไม่น่าจะพอยิง2ตัวทัน มันขึ้นโหลดอีกแล้วว่ะ ขึ้นโหลดทีไรใจคอไม่ค่อยดี โหแล้ว ให้ของมาไม่เยอะ โอ้ อีกาอีกแล้ว อ้าว อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ใช่ปะ โอ้ อยู่ห่างกันเกินว่ะ ไม่น่าทัน เอาตัวนู้นแล้วกัน อ้าว มีกับดักด้วยอ่ะ อันดับแรกเราต้องไป เก็บตังจากอีกราหนึ่ง เราก็คงจะไม่เจออะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ มันเขียนว่าอิทธิพลของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทำลายตุ๊กตาไคลาน อย่ายกโทษให้ลุกขเทวดาเหล่านั้น คืออะไรวะ ก็น่าจะ โอ้ นี่ไง มีตุ๊กตา เราเจอไปต้นตรงนู้นตัวหนึ่ง ตรงนี้หรือเปล่าที่ งั้น เปลืองลูก โอเค ซึ่งผมยิงไปแล้ว ผมว่าจำได้ว่าผมตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไปก่อน ต่อไปก่อนหนึ่งนัดโอเค เอาล่อมา โอ้พี่เลื่อย พี่เลื่อยติดก็โดนไปทีหนึ่งซ้ำซ้ำหึง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดลดแล้วเลือดลดขออนุญาตตั้งหลักขออนุญาตถอยตั้งหลักแป๊บ สะท้อนไปดิสะท้อนสะท้อน เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยกับดักโอ้เกือบไปแล้วเกือบโดนเอ้าคุณใจติดทำไม ผม มาสิพี่เลื่อยก็พี่เลื่อยเหอะมาแก้มือตรงนู้น โดน เป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ กับดักหมดแล้วว่ะ เฮ้ยยัง ยัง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  ยัง ลูกจะหมดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยไม่ได้แล้วโอ๊ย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  ยังยังยังอุ๊ยโอ้ อ๋อเนี่ย อ๋อ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก แอมผมไม่ได้ไงหรอกขออีกทีขอแบบเน้นๆหน่อยโอเค
Out of the way.
อ๋อ
That was not easy.
เฮ้ย เอ้าเราฆ่าพี่เลือดสักทีทุกคน เฮ้ยเอาวะ โอ้โหได้ของดีซะเลยลุงนี้ในหมู่บ้านเราลองเล่นแบบฆ่าพี่เลื่อยดีกว่า แต่ผมก็ตายไปหลายรอบเหมือนกันเนี่ย โหแต่อ๋อ อืมโอเค โอ้โห ตังช่างน้อยนิด กระสุนก็โอ้โหแต่ยาเราโอ้โห กินเลยไหม กินก็เต็มเลยว่ะ ทำไมมันเพิ่มเยอะจัง เอาเลยดีไหมครึ่งหลอดป่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้ กระสุนลูกซองเราก็จะหมดปืนพกก่อนดีกว่า เอาที่คราฟไม่มีโอ้ยตายเหอะ โอ้โห แถวนี้มีอะไรไหมอ่ะที่เราลืมไม่มีละโอเค ทำไมเล่นเกมแนวนี้ไม่เคยแบบ โชคดีกับเขาสักที โชคดีนี่ไม่ถึงแบบของเยอะอะไรเงี้ยเราไม่เคยเยอะสักทีว่าใช้หมดตลอด เดินเข้าไปใกล้ก่อน ลุงนี้รอบพี่เรื่อยมาตรงนี้ก็ดี อ่ะแป๊บดึงซะเลยตึ้งโอเค แตร่แตร่กามันร้องเนี่ยมีกับดักด้วยอ่ะ หรือว่าแถวนี้จะมีประเด็นวะ มีกับดักซะด้วย ไม่มีกล่องเลยเหรอ นั่นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมขอไปดูนู้นแป๊บนึง ทำไมมันเหมือนเป็นที่ drop ของอะไรสักอย่างเลยวะ โอ้ไม่ใช่ทางตัน อันนี้คือทางเข้าแน่เลยผมว่า ใช่ไหมเนี่ยใช่ปะ แล้วเข้าเราดูหลังบ้านก่อน ปุ๊บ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 โอ้ลีออนใจเย็น วิ่งช้าวิ่งช้าวิ่งช้าเดี๋ยวเบรกไม่ทัน เออมีคนอยู่จริงด้วยได้ยินเสียงกล โอ้การพาวเดอร์ครบพอดีอ๋อแต่เราก็ขายไม่ได้นี่หว่า เราขายถุงฟ้า ตรงนี้น่าทำเก็บ น่าตีทิ้ง เพราะว่ามัน เผื่อเรามองไม่เห็นนะตอนเราแบบวิ่งแบบ ชุดนุ แล้วตรงนี้เข้าได้เหรอ แฮนด์กันวางระเบิดว่ะโอ้ยสวยดิ เอาเข้าหลังบ้านก็ได้เหรอ ใช่เหรอ อ้าว หลังบ้านเข้าได้ว่ะทุกคน หรือว่าเมื่อกี้หน้าบ้านมันล็อกปะ เอ้า เจอโจทย์เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเตะอัดกำแพงไปทีอ้าว สวย ลูกยิงน้อยๆอยู่ขอบคุณครับ ตอบที่ค้ามลูกปืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ย อุ้ยลูบี้ สวย ชั้นนี้แหละที่เราจะมา เฮ้ยทำไม
Not too shabby.
not too shabby
Someone has shown up their neighbors.
ดูไม่ค่อยโทรมเลย เหมือนมีเจ้าของอยู่ นี่ไงบ้านอ๋อมันล็อกจากทางนี้อ๋อถ้าเราไปก็ไปไม่ได้อยู่ดีถ้าเราเข้ามาทีแรก ประตู เปิดได้ไหมชั้นวางของโอ้เปิดได้ครับ ขอบคุณครับแต่ ฉันอยากว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงกอแดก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 วะ เดี๋ยว เราเจอกุญแจแล้วเอ้าแจ๋ว
Old photos.
โอ้รูปดูมันรูปเก่าเลยอันนี้ แล้วดูได้แค่นี้เหรอ ดูได้แค่นี้ โอ้อะไรวะ เปิดอะไรไม่ได้แล้วเหรอหมดแล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ สองสามีภรรยา อะไรเนี่ย ในที่สุดเลือดเนื้อของเรา อะไรในที่สุดเลือดเนื้อของเราเลือดก็คือเลือดเนื้อก็คือเนื้ออย่างนี้หรือปะ จงขอบคุณและยินดี เขียนไปเงี้ยแหละหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเพิ่มใน ไฟล์แล้วด้วย อันนี้ดูแล้วอันนี้มีของไหมอ้าวมี สวยใส่ลูกครับ เฮ้ยเรากินไข่เลยดีกว่าได้ไข่มาแล้ว โอเคทางชั่ว อุ้ยระเบิดเพิ่มสวยดิเปิดได้ไหมไม่ได้ ตัง นะ อ๋อเป็นโอ้กดอะไรซ้ำหลายซ้ำหลายซ้อน มันมีล็อกอยู่ก็แสดงว่า มันต้องอยู่ข้างบนสินะ ทางไปต่อ ทางไปต่อ ก็คือ ต้องไขรหัส เอ้ามีที่เซฟตรงนี้ด้วยโอ้มีต้นไม้เพิ่มอีกแล้วครับ อย่างนี้สวยเลย มารวมกันเอาลูกกระสุนมานี่ โอเค ระเบิด2ลูกว่ะเจอที่เซฟไว้ทุกคนโอเคผมขอเซฟไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้หนึ่งปั๊บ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  อุ๊ยนึกยาหรือเปล่าอะไรอ่ะ อิลูมินาดอสเหรออิลูมินาดอส 4/3 ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดต่อเจ้านายของพวกเขาผู้คนจึงถวายทรัพย์สินอันมีค่าที่สุดของพวกเขา มี ชาวนา ชราพืชผลที่ดีที่สุดของพวกเขา แล้วก็มีสุกรน้อยหมูอ้วนของเขา แล้วก็คุณย่า หลานที่รักของเธอเอง ก็คือ พืชผลหมูอ้วน แล้วก็หลานเหรอเด็กหรือเปล่า เฮ้ย เออ เหมือนตรงนู้นเลยใช่ปะเอ้ย เดี๋ยวก่อนอันดับแรก อ๋อ ไม่ได้ อันนี้เหรอ โอ้ ใช่แน่นอน ดูทรง เราต้องไปนู่น นี่ไง อันนี้เป็นพืชผล หมูอ้วน หมูอ้วน อันนี้หรือเปล่าวะ แล้วไหนคือหมู อันนี้น่าจะเป็นวัวนะ มีเขาหมูไม่มี แล้วก็เด็ก ผมคิดว่าน่าจะใช่ ใช่ปะ สวยงาม ตาม อะไรอะ ไอ้ที่เป็นใส่กลมๆตรงประตูเหรอ อ๋อ โอ้ เอ้า อุ๊ย อะไรกัน ใครหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าวก็ไม่บอกคุณลุงในห้องน้ำ ไป ลูกสุดท้าย ส่งท้าย ส่งท้าย โอเค จึ๊ก หมดแล้วมั้งเนี่ย ในบ้านน่ะ น่าจะหมดแล้ว แล้วก็มีที่เซฟ แล้วก็มีประตูตรงนี้ ใช่ปะ โอเค ใส่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ ทำให้มันตรงกัน ไม่น่ายาก เมื่อกี้เหมือนจะได้แล้วด้วย เนี่ย ใช่ปะ ตึ๊บ อ๋อ มันสามารถใช้ ผมว่าไม่เอาเมาส์ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า เนี่ย มันไม่ตรง เฮ้ย มันดูอันนี้ไป ปึ๊บ แบบนี้แหละ ถูกไหม ปึ๊บ เป๊ะปะ เป๊ะปะ เนี่ยผมว่าเป๊ะ โอ้โห ขยับเมาส์ที <laughs> เดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ย ผมว่าเป๊ะนะ เนี่ย เป๊ะ อุ๊ย อุ๊ย เลย ใช่ปะ อ้าว ถูกครับ ไป มีของอะไรให้เราไหม ฮัลโหล อะไรเนี่ย อ๋อ หนังสือบันทึกเหรอ วันที่ 10 ตุลา บรรยากาศ ค่อนข้างแปลกมาก ข้าวก็ไม่ค่อยโต วัวก็เริ่มซูบผอมแล้ว อ๋อ มันเป็นบันทึก ชาวบ้านมันบันทึกได้ด้วยเหรอวะเนี่ย แล้วก็วันที่ 8 มีสัญญาณแห่งความอดอยากมาแล้ว มันเป็นเรื่องจริง แล้วไม่รู้จะ ทำงานเลี้ยงสัตว์ปลูกผักไปทำไม แต่ว่าคำสั่งของท่านลอร์ด แซดเลอร์ถือเป็นที่สุด 30 มกราปีถัดไป ผู้คน 30 คนอดอยากจนตาย วัว 5 ตัวถูกล้ม ชำแหละมาทำกับข้าวกิน แล้วก็ 11 บาทหลวงเรียกรวมพล มี 6 คนที่ถูกคัดเลือกให้ไปหาท่านลอร์ดแซดเลอร์ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราอ่านไม่จบเหรอ อ๋อ มันมีอีกนี่ว่าท่านลอร์ดแซดเลอร์ ก็ถูกแล้วนี่หว่า มีแค่นี้ ปั๊บ แล้วก็เมษาไปอีก8คน แล้วก็ไม่มีวันที่ไปอีก4แล้วก็ไปอีก11อันนี้ก็ไม่มีวันที่ แต่เขียนว่ามีคนนอก2คน หลงเข้ามาในหมู่บ้าน เราก็เลยจับพวกเขาไปที่แท่นพิธีเพื่อทำพิธี วันนี้ก็เลยไม่ต้องคัดเลือกคนในหมู่บ้าน เพราะมีคนข้างนอกมาแล้ว2คน อ๋อ เพราะคนข้างนอกมา โอเค มีของอะไรอีกไหมเนี่ยในนี้ นี่คือลอร์ดแซดเลอร์หรือเปล่า ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะไร ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ใช่ป่าวะ หรือผมคิดไปเองวะ แอบแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ใต้บันดง ใต้เก้าอี้ มีเปล่า ไม่มี นี่ล่ะ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ ขอเก็บก่อน อันนี้รูป เอาของก่อน อุ้ย อ๋อ กุญแจเปิดตรงนู้น โอ้ สวยดิ อ้าว คัตซีนมาทุกคน ยังไม่ทันดูรูปหลอดเลย เอา เดี๋ยว เอาไป เอาไป นี่ โอ้โห เจ็บ เจ็บโต้ ทีปืนกระเด็น เอาโว้ย มีปืนอะไรก็บอกก็ฟัง ปืนอื่นมายิงมาสิ มาแล้ว ลีออน
The blood has accepted the gift.
เลือดของนาย ถูกยอมรับแล้ว แล้ว โอ้โห เป็นผมกระดูกหัก เอ้ย ชุดสีแดง เฮ้ย ชุดสีแดงว่ะ ใส่หมวกแล้วก็ไป เหมือนมาหา แบบว่างอ่ะ อยากมีเรื่องอ่ะ แล้วก็มาแบบ โห เห็นกูเป็นตุ๊กตามั้ง อยากมาตอนไหนก็มา แล้วก็มากระทืบกระทืบ แล้วก็ไป
My blood?
รับพรเหรอ มีพรอยู่ในเลือดของฉันแล้วเนี่ย เอ้า อ้าว โอ้ จบ chapter แล้วทุกคน โอ้โห ไว้เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ ฝาก บอกด้วยนะ หรือแนะนำก็ยังดี โอเค เจอกันครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so.